แกงคั่ว
แกงคั่ว
หน่อไม้ดองปลาคัง
ปลาคัง หน่อไม้ดองนี่แกงคั่วเมืองกาญนะเพื่อนๆ บรรยากาศเขาตัดหญ้าใหม่ๆเลยคุณสวยมาก
สวยมาก
มาไล่อรุณของป้าอรุณงวดนี้ต้นไม้สวยงามฮะ ลดลงได้ไหมเนี่ย เป็นอะไรไหม ดินแน่น รถมาไหล มีรถเข้าออกหลายครั้งนะดินแน่นนะ ก็ตัดหญ้าสวยงามมากเลย
อืมเนี่ย
ไป ถึงแล้วถึงแล้ว เข้าที่เดิมครับ <laughs> ฝนตกพันพำฮะ แล้วเจอป้ารุนแล้วสวัสดีครับสวยเหมือนเดิมสดใสเหมือนเดิม
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ ค่ะ
โอ้ฝนดู
โอ้ฝน
ภูเขาสวยมากเลย
แล้วฝน
ชอบ
มาตกพอดีเลย
ชอบบรรยากาศ
อาจารย์ค่ะต้องเข้าที่พักเลยล่ะค่ะเพราะว่าฝนมันตก
ฮะฮะ ได้
เช้าค่อย
ผมนานนานๆได้โดนฝนที
อ๋อค่ะ
<laughs> ต้นไม้กำลังสวยเลยใช่ไหมฮะอันนี้
ค่ะแล้วฝนมันตกอะน้ำก็ขุ่นอาจารย์ค่ะ
ใช่ จ้ะ
สวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
อ่านี่ไงน้ำเพราะว่าเพราะว่าน้ำเหมือนกับน้ำ
ค่ะ
น้ำมันลงเขามา
ฝนมันตกค่ะ
ป้ารุนก็หลบฝนเถอะเดี๋ยวไม่สบาย
หลบฝนนะเดี๋ยวไม่สบาย ค่ะต้องเข้าพักในบ้านก่อนละค่ะ
ใช่ จ้ะจ้ะ
ได้ค่ะได้
ค่ะ
ยังยังพอได้ไหมคะ
ได้ครับได้ได้
ได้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  คงจะก็คงค่อยยังชั่วแหละฝนเช้าอะนะคะ
จ้ะ จ้ะครับ
แล้วเมื่อเช้าก็ไม่มีนะมันมีตอนบ่ายจ้ะ
นะ ก็เหมือนกันออกจากกรุงเทพไม่มีก็พอลงทางด่วนมาก็เจอฝน
ค่ะไม่มีตอนบ่ายเนี่ย
ฮะป้ารุนแอบเข้าที่ร่มเถอะครับ
ไม่เป็นไรค่ะเก็บชินแล้วค่ะ
<laughs> กินแล้ว
เชิญอาจารย์ก่อนนะคะเดี๋ยวจะถามหาร้าน
ให้ ครับ ครับครับใช่
อาหารให้ค่ะ ตามสบายนะคะอาจารย์ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ชื่นชมบรรยากาศก่อนฮะนู่น นี่ฮะ นี่ นี่ด้านในด้านในห้องพักของเรา ก็ อบอุ่นเหมือนเดิม ป้ารุนเขาก็ กางเตียงให้สามที่นอน ไม่ต้องเปิดแอร์เลย อ่า คงไม่ต้องรีวิวอะไรมากนะฮะ เพราะว่าคลิปเกี่ยวกับรีวิวที่พักของ ไร่อรุณแคมป์แอนด์โฮม ก็ มีหลายคลิปแล้ว ถ้าใคร อยากได้รายละเอียดเดี๋ยวผมเอาคลิปไว้ตอนท้ายแล้วกัน นี่นอนชมวิวอย่างนี้เลย บรรยากาศอย่างนี้เลย อืม ยืนตรงนี้ ถ่ายรูป มันเห็น มันเห็นข้างนอกสวย อืม
ปานค้อน งานแต่งคนจน
สวัสดียามค่ำคืนครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยว เที่ยวไปไม่กลับบ้านครับ สิบเก้านาฬิกายี่สิบสี่นาที
นาที
เราขับรถออกจากที่พัก ไล่ป้าอรุณ
ป่าลุน
ท่ามกลางฝนที่ยังไม่หยุดตกฮะ
ไม่ใช่
ไปหา อาหารเย็นรับประทาน อ่า อยู่ครบฮะ ครูตั๊ก พี่โด
สวัสดีครับ
เปิดไฟหน่อย ไป ไปหาข้าวต้ม หรือหาร้านที่ง่ายๆเนาะที่เปิดอยู่ ทานกัน ปิดไฟในรถก่อนครับ ยามค่ำคืน ทดสอบโหมด ถ่ายภาพยามค่ำคืนฮะ กับบรรยากาศที่มืดมิดจริงๆ ก็จะมีแต่ไฟถนนนี่ผมเปิดไฟสูงไว้นะ รถไฟที่ต่ำลง ถ้าเลี้ยวซ้ายไปทางลาดย่าไปทางเขื่อนท่าทุ่งนา เลี้ยวขวาไป เขื่อน ศรีนครินทร์ คาดว่าเราเลี้ยวขวาดีกว่า เพราะว่าตรงนั้นมันย่านแหล่งท่องเที่ยวน่าจะมี ร้านอาหาร ที่ยังเปิดอยู่ในช่วงเวลานี้ ทุ่มครึ่ง บรรยากาศ ถนนยามค่ำคืน เมื่อตอนมาอันนี้ละ วัดหมอเท่า เมื่อตอนมามีป้าย เป็นระยะระยะแล้วมางวดนี้รู้สึกป้ายจะถี่ขึ้น ป้ายอะไรป้ายที่บอกว่าระวังช้างข้ามถนนฮะ ซึ่งก็มีคลิปนะที่ตอนนั้นมากับ เจออส
เจออส
แล้วก็มี คุณช้าง ช้างป่านะไม่ใช่ช้างที่ชาวบ้านเลี้ยงนะมาอยู่ ด้านข้างของที่พักที่พักที่เราคืนนี้แหละแต่ไม่ได้เข้ามาใกล้นะฮะ
อืม
อยู่เขามายืนให้เห็น อยู่ชายป่า ห่างก็สัก ห้าหกร้อยเจ็ดร้อยเมตร
นะแบบเออ
ไหนครับ เราขับมาเกือบเกือบจะถึง ทางเข้าเขื่อนศรีนครินทร์ฮะ มาทานร้านนี้ดีกว่า ฝนฟ้าตก นี่ฮะ ร้านอาหารแควใหญ่ ใกล้ๆเขื่อนศรีนครินทร์ครับ ไปทางนี้ฮะทางเข้าเขื่อนศรีนครินทร์อีกนิดเดียว ขึ้นไปครับ เมืองกาญ เมืองกาญกับสายฝน เขาอยู่เยื้องๆกับปั๊มปตทนะ เป็นไง อืมเมนู หลากหลายดีเนาะ
เอาปลาแรดทอดกระเทียมไหมล่ะ
เดี๋ยวขอดูขอดูมั่ง เมนูของเขาฮะเป็นเมนูแบบอาหารป่า เป็นเมนูแบบอาหารป่า เนี่ยครูตั๊กมาเมืองกาญ งวดนี้ชุ่มฉ่ำดีนะ
ไม่ชอบเลยว่าฝน
ตั้งแต่ ตั้งแต่นครปฐมมา คลิปก่อนหน้านี้เรา ก่อนที่จะเจอฝนมาตลอดทางเนี่ย นครปฐมยังไม่เจอฝน แล้วพอเราออกมาเช่นที่จะขึ้น ด่วน ขับจากทางด่วนมานิดเดียวนะเจอฝนมาตลอดทางนะถ้าเพื่อนๆดูคลิปก่อนหน้านี้เนาะ ฝนสลับสลับสลับเรียกว่าตกตลอดทาง แล้วก็มา ที่เข้าที่พัก ก่อนมาถึงคลิปนี้เราก็แวะ เพราะว่าอากาศเพราะว่าสายฝนน่ะทำให้แบบ แต่ผมชอบนะผมชอบขับรถ ลุยฝนท่ามกลางสายฝน ขับไปเรื่อยๆสบายๆแล้วมันก็เลยคลิปก่อนหน้านี้เราก็เลยไป จิบชาร้อนๆ ที่ดาด้าโรตีโอ่งฮะ ทีแรกนึกว่าร้านเขาจะปิดหรือเปล่าแต่ว่า ร้านเขาปิดนู่นนะหกโมงกว่าเพราะวันนี้เป็นวันเสาร์ ก็ได้จิบชาร้อนๆทานทานโซดาไป ได้จิบชาร้อนๆได้จิบ ได้กินโรตีโอ่งนะโรตีโอ่งนี่ ไม่ไม่ไม่ได้ทอดไงไม่มีน้ำมัน นุ่มๆหอมๆ กับบรรยากาศมองสายฝน ที่ฉากหลังเป็นภูเขามีความสุขมากถ้าใครยังไม่ได้ดู คลิปนั้นก็ลองไปดูนะฮะบรรยากาศดีมาก มาเมืองกาญนี่ต้องมาหน้าฝนนั่นแหละ เราก็สั่งกับข้าวไปหลายอย่างเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าเรา สั่งอะไรไปบ้างครับ ผมเปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุมมามุมนี้ เพราะโต๊ะด้านหลังเขา เดี๋ยวจะไปถ่ายติด ไปถ่ายติดโต๊ะหลัง เพื่อนอาจจะอย่าว่านะฮะว่ามุมเอียงๆทำไมไม่ถ่ายกันตรงๆก็ กลัวไปติด โต๊ะชาวบ้านคนอื่นเขาฮะ คืนนี้นอนหนาวแน่เลย นี่อุณหภูมิน่าจะประมาณ ยี่สิบสาม
นะ
ยี่สิบสี่ องศานะ
ยี่สิบ
น้ำแห้ว
นั่งรถมาเนี่ยเหรอ
นะ
คุณตั๊กบอกนั่งรถมานี่ยี่สิบองศา มาแล้วอย่างที่หนึ่ง อันนี้ไก่คั่วเกลือฮะ นึกอะไรไม่ออกกินอะไรง่ายๆ ข้าวเปล่ามาแล้วครูตั๊ก อันนี้อีกอย่างหนึ่งที่ครูตั๊กสั่งฮะสั่งอะไรมา
แกงคั่ว
แกงคั่ว
หน่อไม้ดองปลาคัง
ปลาคัง หน่อไม้ดองนี่
ปลาคัง
แกงคั่วเมืองกาญนะเพื่อนๆเปิดไฟให้ครูตั๊กเขาถ่ายภาพนิ่งเลย สายภาพนิ่ง อ่า อ่า เดี๋ยวรอของพี่โดโด้นะ นะโดครับสุดอะไร
สุดยอด
สุดยอดครับ อืม ไก่
ค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันค่ะ
เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะครับ มื้อเย็นอันชุ่มฉ่ำ มื้อเย็นอันชุ่มฉ่ำมาแล้ว อ่านี่ครับนี่ของพี่โดโด้ อืม
เดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวแม่อ่านสอนนะ
กะเพราไข่ดาวกรอบๆเลย
ตอบอาจารย์ไข่
ทานกันเลย
อืม
ชิมไก่ ชิมกับมือไก่คั่วเกลือ อืม
พี่โดโดรอแกงเลียงนะ
อืม เขาทำได้
รวย
แห้ง มาแห้งๆเลยครับ ไม่จิ้มก็อร่อย
แกง
แล้วไก่เขา ร่อนดีอ่ะ ขออีก ตรงเนื้อ
อืม
ลองไม่จิ้มดู
เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะ
อืม อ่าน้ำปลา ไก่เขาคั่วได้ดีเนาะคั่วเกลือทอดอะ แต่ในเมนูเขา เขียนว่าไก่คั่วเกลือ
อืม กรอบ
อืม
อ๋อ ไม่รอใคร
ช้อนกับช้อนเหรอ
ไม่เอา
นี่กินเนื้อเนื้อหน่อย เขาทำแห้งเลย วันนี้เปียกมาทั้งวันแล้วอยากกินอะไรแห้งๆครับ
อืม อืม
ปลาคังเนาะมาเมืองกาญต้องกินปลาคัง ยิ่งมาทางด้านนี้ ทางด้านที่ มีเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ย เขาจับปลาคังอะไรมาขายกันได้เยอะ แล้วรับรอง ร้านอาหารนี่ไม่เอาปลา ไม่เอาปลาไม่สดมาให้หรือได้กินปลาสดแน่นอนฮะอืม อืม หน่อไม้เมืองกาญก็สุดยอดอยู่แล้ว มาเมืองกาญต้องเมนูเนี้ยนะคุณเนาะ อืม เราเคยไปทำเองด้วยนี่
อืม
อืม ทำบนยอดเขา เหลืออะไรอีก ตอนนี้อิ่มแหละ กินโรตีไปหลายชิ้นใช่ไหม
เดี๋ยวไก่ไหมลูก
อืมแกงเลียงมาแล้ว น้องครับน้องครับ ขอถ้วยแบ่งอีกสามใบถ้วยแบ่ง แกงเลียง อ๋อให้
อืมอร่อย
ให้พี่โดโด้ คุณตั๊กลองชิมก่อนแกงเลียงของ ที่นี่นะดูน่ากินอ่ะดูน้ำเขาเข้มข้นดีอ่ะ แกงถ้วยใหญ่ดี อืม อันเนี้ยนะต้องกินกับอะไรป่ะไข่เจียว <laughs> ขอบคุณครับ ผมตักให้แล้วกัน แกงเลียงกุ้ง แกงเลียงกุ้งฮะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆ อืม แกงเลียงมีกุ้งตักให้พี่โดโด้ อืมข้นเข้มข้นนะ คุณต้องชอบแน่เลยเขาใส่ฟักทองมาเยอะเลย
ก็ ตักให้เราก็ตักได้
นี่ให้โดโด้ก่อน พี่โดโด้ต้องน้ำเยอะๆโอ้ร้อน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  อันนี้ของครูตั๊ก ครูตั๊ก อืม ครูตั๊กเราจะไม่ให้กุ้ง ให้แต่ฟักทอง
ดีมาก
<laughs> กุ้งหมดจริงๆอ่ะให้โดโด้ไปสองตัว สองตัวหมดเลยอ่ะเออนี่ตัวอ่ะให้ครูตั๊กไป ผมจะชิม ผมก็ชอบตรงฟักทองนี่แหละ อืม อืม กุ้งพ่อกับแม่กุ้งคนละตัวโดโด้กุ้งไปสองตัว
ตัวจับปาก
อืม จะฟังเพลงแล้วเดี๋ยวไปฟังเพลงในรถนะอืมแกงเลียง ชิมแกงเลียงฮะ อืมคุณ โอเคเลยแกงเลียงอร่อยมาก แกงเลียงอร่อยมากอ่ะข้นด้วยอ่ะ อืม ถามเพื่อนๆ ใครเคยทำแบบนี้ไหม สมัยที่พ่อผมอยู่อ่ะ แล้วตอนเด็กๆอะนะ แกงเลียงเนี่ย แล้วมันมีน้ำพริกกะปิเหลือ คุณเคยทำไหม พ่อพ่อเอาน้ำพริกกะปิอะคนในแกงเลียง อร่อยเลยอ่ะ แต่ที่พูดเนี่ย เพราะว่าที่เนี่ย เขาทำเข้มข้น โดยไม่ต้องใส่ กะปิน้ำพริกกะปิลงไปอีกเลยอ่ะ พอซดคำแรก ผมนึกถึงที่พ่อผมทำอ่ะ เพราะว่านี่เขาเข้มข้น ผมอยากได้ฟักทอง
พี่ลูกอ่ะ เราจะเข้าห้องนอนแล้วลูก
อืม
กินจะไปนอนแล้วฝนจะตกแล้ว
ฝนจะตก
อืม
เออ
อืม นี่ครับ มาแล้ว ไว้ใกล้กูตัก เพราะอันนี้คือ ปลาช่อนผัดขึ้นช่ายฮะ มาเมืองกาญจน์ต้องกินอาหารปลา กูตักตักไม่ถึง อ่ะ ไก่อยู่ตรงนี้ อืม โอเค อืม ปลาช่อน ปลาช่อนเขาทอดมาก่อนนะ ขึ้นช่าย แล้วก็ขิง มีขึ้นช่ายแล้วก็ขิง แล้วก็ น้ำที่ผัดน้ำผัด หอมเต้าเจี้ยว กินกับเครื่องก่อน อืม
น้องขอช้อนใหม่หน่อยมันหล่น
อะไรนะคะ
ช้อนมันหล่นพื้นขอ
ขอช้อนช้อนทานข้าวเหรอคะ
ค่ะ
อืม อร่อยอ่ะ มีหน้าลูกค้าเยอะอ่ะ น้องบอกวันนี้ลูกค้าเยอะ วันฝนตก แต่ขับมาเนี่ย เราเจอหลายร้านนะคุณ แต่ร้านนี้เขาโดดเด่นเนาะ สว่างไสวอ่ะ แล้วก็ที่จอดรถสบาย
มืออ่ะ ใช่หรือเปล่า อันนี้หมดนะ
คุณ ปลาช่อนเนื้อเนื้อเลย เอาผักหน่อย เอา เอาข้าวอีกไหมเอาข้าวอีกจานไหม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับวางเลยครับ นี่ ต้องอย่างนี้ข้าวไม่ต้องเยอะ กินจับเยอะๆ พริกแกงเลียง เราแหลไก่ไหม นี่น่าจะเป็นตรงน่องเนาะ
อืม
มาวันนี้ให้นี้เป็นพระเอก ทอดได้ดีมาก
อืมกินอะไรลูก นะครับกินอะไรเราจะไปแล้วลูก ไปแล้วกินอะไร กินอะไร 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 ใช่ไหม
พ่อตักให้มา
ไม่เอาเหรอ
ป้อน เอาสองแกงเลยเหรอ ถ้าทำอย่างนี้ถึงจะกินเร็ว นี่เรียกว่าลูกอ้อนแล้วครับ แม่ก็จะทำช้าๆให้พ่อแม่มา มันจะเผ็ดสองต่อนี้เนี่ย กะเพราด้วยแล้วก็ พยายามฝึกให้ตักเองก็ไม่ยอม
เธอตักเองไหม
ถ้าเป็นถ้าถ้าเป็นหนุ่ม ถ้าเป็นหนุ่มนี่ก็อ้อนสาวแหละ ตอนนี้เขาไม่มีใครไงเขามีแต่เรา
หวาน
คนนี้ก็อ้อน นี่ก็อ้อน
ชอบกินฟักทอง
<laughs> อืมธรรมชาติลูกถ้วยตัวเองไม่กินนะโดกินกุ้ง อ่ะแกะกุ้งกิน โดแกะกุ้งกินอืม อืม มีตัวหนึ่งอ่ะเอาแกะกุ้งกิน อืม แกะกุ้งกิน ฝนตกตกกินแกงร้อนๆ กิน แกงเลียงนี่มันแก้เลยนะคุณโบราณเขาว่าไข้หัวลม
ก็แก้หวัดแก้หวัดเนี่ยแก้ไข้เนี่ย
แก้หวัดอืม แก้ไข้หัวลมแกงเลียง
แล้วก็ ถ้าใครคลอดลูกใหม่ทานดีมาก
ทอดใหม่ๆมันต้องกินมันต้องใส่นี่ด้วยไม่ใช่เหรอต้องใส่หัวปลี
พริกไทย
เอาใส่พริกไทยเยอะ
ตอนคลอดโดโด้โอ้โหกินจน
ๆกินหัวปลีนะ
อืม
หัวปลีพริกไทย เอามั่งเอาฟักทองมามั่ง
แล้วก็แกงเลียงน้ำนม
ก็ ตอนนี้พ่อเลิกป้อนแล้วนะกินต่อเองนะ โอเค อร่อยทุกอย่างครับคือโรคกวาดเรียบเลยชาม กุ้งอีกไข่ดาวอีกอืม อร่อยครับอร่อยอร่อย อันนี้เดี๋ยวเอากลับบ้าน เราสั่งกันเยอะเกินไป ไปอิ่มครับอร่อยกับข้าวรสดีทุกอย่างฮะ มีหน้าลูกค้าเยอะเลยอ่ะ แล้วก็เห็นว่าเป็นคน แถวแถวนี้เนาะเป็นคนที่มาทานแถวนี้หรือไม่ก็เป็นนักท่องเที่ยวก็น่าจะเป็นลูกค้าประจำฮะ
ไทยรัฐไทยรัฐ
ก็ใครผ่านไปผ่านมา
ไทยรัฐ
แวะเข้ามาได้เลยครับ ร้านเปิดทุกวันไหมครับเนี่ย ทุกวันตั้งแต่กี่โมง เก้าโมงครึ่งถึงสามทุ่มโอเคเท่าไหร่จ๊ะ
เนี่ยสามทุ่ม
สแกนจ่ายได้เนาะอ่ามาเลยครับเจ็ดร้อยหกสิบเดี๋ยวสแกนจ่ายก่อน อ่านี่ฮะ นี่เลยครับ สนนราคาราคาอาหารอาคุณตั๊กสำรวจ สำรวจ
แต่คุณพรคุณพัน
สแกนจ่ายเขาครับ
บอกด้วย
ขอบคุณครับ อร่อยมาก ใครผ่านมาทาง
เมืองกาญ
เมืองกาญแถวจะ ขึ้นเขื่อนศรีนครินทร์ก็
อ่ะพี่โดไป
ร้านแควใหญ่ฮะ อ่าพี่ลูฟี่ลุกขึ้น
โด
หมวกฟางลูฟี่
ระวังระวังเลื่อน
สามทุ่มพอดีเข้าที่พัก ฝนหายพอดี แต่คาดว่าคืนนี้น่าจะมีทั้งคืนนะ น่าจะตกกันทั้งคืนนั่นแหละ พอเห็นท้องฟ้าแล้ว สัมผัสบรรยากาศเนี่ยมีพนักงานมาตามส่ง อ่ะตามมาส่งเหรอขาเจ็บเหรอขาเจ็บ ไม่ต้องมานะขาเจ็บ
ระวังขี้โคลนนะ
ที่โคนที่โคนที่โคน
เจอกันคลิปต่อไปครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ อ่าฝันดีราตรีสวัสดิ์ เอฟ ซี ก่อนโด
อ๋อสวัสดี
สวัสดีครับ
เข้า
ค่ะ
สวัสดีครับ
ที่อะไรเข้าที่พัก
ที่พัก
สวัสดีครับ